เขารับประกันลูกบล็อกตลอดอายุการใช้งานครับ
โอ้โหตลอดชีวิต
ต้องบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์ของอาก้าเพื่อสำหรับจับหัวน็อตพอถนอมหัวน็อตเสร็จสามารถขันหัวน็อตที่รูด
ครับ อืม ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ช่วง Amazing Road สนับสนุนโดย Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านใน Pumpkin Corner ชุมพลโลหะกิจ แปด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  นะครับอยู่กับช่างอ้นนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
พี่อ้นสวัสดีครับ นี่คือ Product Specialist นะฮะคฑาวุธหนูเล็ก
ใช่ครับผม
แห่ง Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
แน่นอนครับผม
โอ้โหแล้ววันนี้ผมมาที่นี่เนี่ยเกริ่นเอาไว้ว่าวันนี้อุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์สำหรับช่างมืออาชีพครับพี่อ้น
ต้องบอกช่างมืออาชีพต้องเลือกใช้ชุดชุดนี้เลย
มันคือ
มันคือชุดบล็อกครับผมนะนะ แต่ไม่ได้เหมือนชุดบล็อกทั่วไป เรามาดูกันดีกว่าว่าพิเศษยังไง
อืม
อ่านะครับเป็นกล่อง
ครับ
บี เอ็ม ซี นะครับ กล่องพลาสติก บี เอ็ม ซี นะแข็งแรงทนทาน
ครับ นะ
พวกนี้ส่วนใหญ่ใช้กับงานยานยนต์เนาะ
ครับ
เผลอเราถอยรถมาทับบี้เสร็จแล้วสามารถจะขยายตัวกลับมาอยู่ในสภาพเดินได้ มาดูด้านในกันเลยดีกว่าอ่าเห็นไหมแบรนด์ Pumpkin by อาก้า
ครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม
อืม
by อาก้าเป็นยังไงครับ สวยงาม
โอ้โห
มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันด้วยตัวด้ามบล็อก
อ่า
ด้ามบล็อกเนี่ยเป็นด้ามบล็อกหัวไข่ขันฟรีแบบ หกสิบ ฟัน
ครับ
ละเอียดใช้งานที่แคบได้
อืม แล้วฮะ
ระบบปลดลูกบล็อก ใส่ลูกบล็อกเป็นระบบลูกปืนกด
ครับ
ไม่ต้องดึงเข้าดึงออกดันเข้าดึงออกให้มันสึกหรอ ก็จะมีก้านต่อตรงนะครับ
อืม
ตัว ห้า นิ้ว
ครับ
นะครับนะแถมให้ในชุดนะครับ ข้อต่ออ่อนนะครับ ปรับองศาได้นะครับ
อ่า
แถมให้ในชุด
ครับ
นะบล็อกหัวเทียน
อืม
นะครับนะเบอร์ ยี่สิบเอ็ด มิลแถมให้ในชุด
ครับ
นะครับ ก้านต่อตรงขนาด สิบ นิ้วใช้งานสะดวกสบาย
ครับ
แต่ถ้าคุณเอา ห้า นิ้วมาต่อกลายเป็น
เอาได้เหมือนกันอีก
เอาสิบห้า นิ้วเลย
โอ้โห
ตัวนี้นะครับเป็นด้ามคานแข็ง
ครับ
อ่าหรือว่าด้ามเลื่อนนั่นเอง
อืม
อ่าใช้สำหรับใช้งานให้สะดวกมากขึ้นในการต่อขึ้นมาด้านบน อันนี้ก้านต่อครับผม อันนี้ด้ามบล็อกใช้สำหรับงานหนัก พวกต้องใช้แรงเยอะๆขันล้อรถ
ครับ
ขันงานอุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องจักร อันนี้เป็นไขควงสลับ
โอ้แล้วชอบ
มีแฉก และก็แบน
โอ้โหดึงออกได้
ดึงออกได้สลับได้เป็นหัวแม่เหล็กด้วย
โอ้โหสุดยอด
ดูดน็อตในตัว
อ่ะ
อ่านะครับนะ
นะฮะ
คุณจะเป็นช่างอุตสาหกรรม
ครับ
ใช้ถอดเครื่องจักรอุตสาหกรรม
อืม
อ่านะครับ ช่างรถยนต์อู่รถยนต์นะครับ
ครับ
สามารถใช้ได้
อืม
นะครับ เพราะตัวนี้พิเศษสุดๆอยู่ที่ลูกบล็อกนี่ครับ
ครับ ครับ
ลูกบล็อกเนี่ยจะเป็นแบรนด์อาก้านะครับนะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์อาก้า
ครับ
นะครับนะ เป็นแบรนด์ของไต้หวัน เขารับประกันลูกบล็อกตลอดอายุการใช้งานครับ
โอ้โหตลอดชีวิต
แล้วเขามีมุมทำมุมองศา อันนี้ต้องบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์ของอาก้า
ครับ อื
เพื่อสำหรับจับหัวน็อตกลับกัน
ม ครับ
พอถนอมหัวน็อตเสร็จสามารถขันหัวน็อตที่รูด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ น็อตเป็นสนิม
อืม
อ่าขันด้วยลูกน็อตปกติ
ครับ
หัวมันรูด
อ่า
หัวมันฟรีหัวมันมน
อ่า
ตัวนี้เอาไปขันออกหมด
โอ้โห
จบหมดไม่ต้องไปเชื่อมต่อก้าน
อ่ะ
ขันออกแล้ว
ครับอ่ะโอ้โหพูดพูดมาขนาดนี้มันมันยังไม่เห็นภาพพี่อ้นเดี๋ยวขอลองสักตัวได้ไหมว่าไปลองเปิดฝากระโปรง
อ่าใช้ชุดบล็อกชุดนี้นี่จบเลย ทดสอบจริงกันเลย
อ่ะโอเค
ว่ามันทำได้จริงไหมนะครับนะด้านหน้าของเรานั่นเองอ่า
อ่ะไปไปกันครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะ เทียบการกระชับของตัวลูกบล็อกให้ดูนะครับว่ามันกระชับกับหัวน็อตยังไงสังเกตนะครับผมจะขยับนะครับอันนี้สวมเข้าไปจมหัวน็อตนะ
อ่ะ อ่ะ
ระยะนะครับความฟรีของเขาหรือช่องว่างของเขาเนี่ยน้อยมากเลยเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นตัวที่ถนอมหัวน็อตถ้าสมมติตอนนี้นี่อันนี้คือท่อไอเสียเนาะ
ครับ ครับ
มันร้อนอยู่ตอนนี้
อ่ะ
เราจะถอดน็อตตัวที่ยึดตัวท่อไฟด้านล่าง
โอ้โหมันจะ
จะจะล้วงเข้าไปถอดเนี่ยใช้อะไรเข้าไปถอดอ่ะ
ไปยังไงล่ะพี่
ใช่ป่ะ
อย่าบอกว่าชุด EVO จัดให้ได้
จัดให้ได้นะครับนะง่ายนิดเดียวเราต่อก้านห้านิ้วกับสิบนิ้วลงไป
ปึ๊บ
ใส่ลูกบล็อกที่ต้องการขันเบอร์อะไรลงไปนะครับนะครับเห็นไหมจะอยู่สูงกว่าไอเสียแล้ว
ครับ อ่าไม่โดนแล้ว
อ่าแล้วของเราเนี่ยด้ามฟรีหัวไข่เราเป็นลูกปืนระบบลูกปืนล็อกเพราะฉะนั้น ใช้งานง่ายไม่ต้องใช้แรงกดตัวด้ามฟรีเนี่ยมีฟันละเอียดถึงหกสิบฟันขันในที่แคบได้ด้วยอ่านะครับ ดับชุดบล็อก EVO นะครับชุดบล็อกอัจฉริยะนะครับนะด้วยลูกบล็อกที่ บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะ
อ่า
ลูกบล็อกอาก้ารุ่นซีนอนหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่สามารถถนอมหัวน็อตและก็ขันหัวน็อตที่รูด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
เยี่ยมเลยฮะพัมคิน
นะครับ ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผม
โอ้โหได้เห็นกันแล้วฮะความยอดเยี่ยมของชุดบล็อก EVO นะครับ
ใช้จริงทนจริงอ่า
อ่าใครสนใจก็พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างได้ที่ไหนบ้างครับพี่อ้นสั่งซื้อเนี่ย
ต้องบอกว่าพัมคินเนี่ยมีช่องทางในการติดต่อการสั่งซื้อทั้งช่องทางออนไลน์พัมคินนะครับเว็บไซต์และก็
ครับ ประเทศ
Pumpkin Corner อย่างที่นี่ก็คือ Pumpkin Corner by ชุมพลแปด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 
โอ้อยู่ที่รามอินทรา
รามอินทรากมสี่นะครับถือว่าเป็นศูนย์
อ่า
corner ที่ใหญ่ที่สุดในถนนรามอินทราเลย
โอ้โหก็มาก็ได้ทั้งครบและคุ้ม
ครบคุ้มที่นี่เลย
อ่ะนะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้นมากครับ
อ่า ครับผมขอบคุณครับ
และช่วงนี้ลาไปก่อนกลับไปที่สตูดิโอครับ